สวัสดีค่ะ วันนี้สาระดีๆที่ Rebalance คลินิกกายภาพบำบัดของเราจะมานำเสนอก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคนิ้วล็อกนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในกลุ่มแม่บ้าน หรือผู้ที่ต้องใช้มือในการทำงานเป็นเวลานานและต่อเนื่องค่ะ มาดูกันค่ะว่าตนเองเริ่มมีอาการของนิ้วล็อกแล้วหรือยัง และถ้าเริ่มมีอาการแล้ว เราอยู่ในระยะที่เท่าไหร่ และมาดูแนวทางในการรักษาโรคนิ้วล็อกกันค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ โรคนิ้วล็อกคืออะไร นิ้วล็อกนั้นเกิดจากการที่ปลอกเส้นเอ็นที่บริเวณนิ้วมือมีอาการอักเสบและตีบแคบลง ทำให้เส้นเอ็นเคลื่อนไหวได้ไม่เป็นปกติ ผู้ป่วยจะมีอาการปวด หรือนิ้วล็อกอยู่ในท่างอ เหยียดนิ้วออกเองไม่ได้ค่ะ สำหรับกลุ่มคนที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ้วล็อกนะคะ ได้แก่ 1. ผู้ที่ต้องทำงานในลักษณะที่เกร็งนิ้วมือบ่อยๆ เช่น แม่บ้าน พนักงานออฟฟิศ คนทำอาหาร ช่างไฟฟ้า ช่างไม้ ช่างทำผม เป็นต้นค่ะ 2. คือผู้ที่มีโรคประจำตัวบางชนิด เช่น โรคเบาหวาน โรคไต โรคเกาต์ หรือโรครูมาตอยด์ เป็นต้นค่ะ ระยะของอาการนิ้วล็อกจะมีทั้งหมด 4 ระยะด้วยกันค่ะ ระยะแรกจะมีอาการปวด เจ็บฝ่ามือ แต่ยังคงสามารถเคลื่อนนิ้วได้เป็นปกติ ระยะที่ 2 จะมีอาการสะดุด ปลอกเส้นเอ็นจะตีบแคบลง การเคลื่อนไหวจะยากขึ้น เวลาขยับนิ้ว งอและเหยียดนิ้ว จะมีอาการสะดุดจนรู้สึกได้ค่ะ ระยะที่ 3 จะสามารถกำมือได้ แต่เมื่องอนิ้วลงไปแล้วจะมีอาการค้างหรือเหยียดนิ้วไม่ออก ต้องใช้มืออีกข้างช่วยในการเหยียดนิ้วออกมา ระยะที่ 4 มีอาการอักเสบบวมมากจนนิ้วติดอยู่ในท่างอ ไม่สามารถเหยียดให้ตรงได้ถึงแม้จะใช้มืออีกข้างมาช่วยก็ตามค่ะ สำหรับแนวทางในการรักษาโรคนิ้วล็อกนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. รับประทานยาในกลุ่ม NSAID เพื่อลดอาการปวดบวมอักเสบ 2. ฉีดยาสเตียรอยด์ที่บริเวณเส้นเอ็นและปลอกหุ้มเส้นเอ็นที่มีการอักเสบ 3. รักษาด้วยการผ่าตัดนำปลอกเส้นเอ็นที่อักเสบและพังผืดออก 4. รักษาทางกายภาพบำบัด ซึ่งจะมีการใช้ความร้อนในการรักษา เช่น การแช่พาราฟินและการแช่น้ำอุ่น การใช้ความเย็นรักษาในระยะอักเสบ การรักษาด้วยคลื่นอัลตราซาวด์ การรักษาด้วยวิธีการขยับดัดดึงข้อต่อ และการใส่อุปกรณ์ดามนิ้วค่ะ หลายคนนะคะมักจะเข้าใจว่าควรบริหารมือโดยการพยายามกำลูกบอล แต่จริงๆแล้วนะคะ จะยิ่งทำให้มีอาการรุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะจะไปทำให้ปลอกหุ้มเอ็นนั้นอักเสบมากขึ้น ดังนั้นนะคะ การรักษาเบื้องต้นที่ถูกวิธีก็คือให้พักการใช้งานส่วนที่เกิดอาการนิ้วล็อกไปนะคะ และนำมือไปแช่น้ำอุ่นพร้อมกับบริหารมือเบาๆค่ะ ในส่วนของวิธีลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคนิ้วล็อกนะคะ ได้แก่ 1. ไม่หิ้วของหนักเกินไป หรือถ้าจำเป็นต้องหิ้วให้ใช้ผ้าขนหนูรอง และหิ้วให้น้ำหนักตกที่ฝ่ามือแทน หรือใช้วิธีอุ้มประคอง 2. ควรใส่ถุงมือหรือหุ้มด้ามจับของเครื่องมือต่างๆ ให้มีความนุ่มขึ้น และทำขนาดของที่จับให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ 3. ควรพักมือเป็นระยะระยะเมื่อทำงานที่ต้องใช้เวลาทำนานต่อเนื่อง เช่น กวาดพื้น ถูพื้น ซักผ้า และควรออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อมือบ้าง 4. ถ้ามีข้อฝืดตอนเช้าหรือรู้สึกว่าเมื่อยล้ามือ ให้แช่น้ำอุ่นร่วมกับการขยับมือกำแบเบาๆในน้ำ จะทำให้ข้อฝืดลดลงได้ค่ะ เอาล่ะค่ะ น่าจะพอได้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคนิ้วล็อกไปไม่มากก็น้อยกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสนใจเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและการกายภาพบำบัด สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ